นิยายเสียงเรื่องคุณสามีโตสักทีเถอะครับ บทที่ 5 ศีรษะของพรณรัตน์หน่วงตึงคล้ายกำลังปริแตก เพราะในห้องประชุมเต็มไปด้วยแรงกดดันของอัลฟาครึ่งห้องที่คละคลุ้ง ทุกคนในห้องล้วนเป็นกรรมการใหญ่ในบริษัท เพราะงั้นสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง คือความสามารถของอินทรชิต และถ้าหากสามีของพรณรัตน์ตอบรับความคาดหวังนั้นไม่ได้ คนที่จะเป็นหัวเรือใหญ่ให้บริษัทย่อมถูกเปลี่ยนตัวแน่นอน ตอนนี้อินทรชิตก็ได้นั่งฟังผลสรุปกำไรและรายงาน KPI เพื่อวัดผลแนวโน้มการดำเนินกิจกรรมของบริษัทว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร และในอนาคตเราจะจัดการสินค้าและบริการของบริษัทไปในทางไหน แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าปวดหัว แม้พรณรัตน์จะเคยทำงานในทำนองนี้มาก่อน แต่มันก็ไม่ได้จริงจังเหมือนอย่างวันนี้ในที่ประชุม ทุกคนนิ่งเงียบราวกับว่าพุ่งเป้ามาที่อินทรชิต คอยดูว่าเจ้าตัวจะเสนอหรือแก้ปัญหาอะไร แน่นอนว่าสิ่งที่พรณรัตน์ทำอยู่ตลอดเป็นการอ่านรายงานเหล่านี้ และคอยเสนอแนวคิดนโยบายผ่านเลขาที่ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่ และตรวจดูกิจกรรมต่างๆของทางฝ่ายการตลาดและฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท นอกจากนั้นก็ดูผลกำไรที่ได้ หรือรายจ่ายที่ต้องเสียไปกับซัพพลายเออร์ ไม่ก็เอาซอร์สด้านต่างๆอะไรเทือกนั้น แน่นอนว่าอินทรชิตไม่เคยแตะงาน ซ้ำคงไม่รู้ว่ากิจกรรมในบริษัทมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดได้คำถามจากกรรมการในห้องสักคนยิงมา พรณรัตน์กลัวใจเหลือเกินว่าสามีจะหาเรื่องมาตอบไม่ได้ แต่ในใจลึกๆก็หวังว่าเขาจะอ่านเอกสารแฟ้มงานที่ให้ไปบ้าง ว่ายังไงคุณไทย คุณคิดว่าเราควรจะเอายังไงต่อ จริงอยู่ที่เราเป็นบริษัทที่ export ผ้าทอมือกับผ้าไหมเนื้อดีออกต่างประเทศ แต่ว่าตอนนี้ก็มีคู่แข่งหลายทางหลายรูปแบบ และพวกเขาก็ดูจะได้ผลประกอบการดีกว่าเรามาก แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคุณไทย การที่ฟังรายงานมาทั้งหมด คุณพอจะบอกอะไรผมได้บ้างไหม พรณรัตน์สะอึก เมื่อมีกรรมการใหญ่ท่านหนึ่งเอ่ยถามขึ้น จี้จุดสำคัญกับสามีตนที่นั่งเงียบมาตลอด พรณรัตน์ผินหน้าไปมองสามีที่ยังทำหน้านิ่งเฉย และถัดไปไม่ไกลก็เห็นดิเลกขมวดคิ้วมุ่นอยู่ ก็คงจะกลัวลูกตกเก้าอี้อยู่นั่นแหละนะ ต่อให้อยากด่าลูกแค่ไหน แต่ถ้าลูกตกเก้าอี้ว่าที่ประธานบริษัทขึ้นมาตนก็ตกที่นั่งลำบากเช่นกัน <laughs> จู่ๆอินทรชิตก็แค่นหัวเราะออกมากระทันหันจนทุกคนสบมองพร้อมขมวดคิ้วใส่ เล่นเอาพรณรัตน์เลิกคิ้วสูงงงว่าสามีตลกอะไร ก่อนคนที่ขำออกมาไม่มีปี่มีขลุ่ยจะสบมองไปทั่วโต๊ะประชุม พร้อมเอ่ยเสียงนิ่งเรียบ ถ้าบอกว่าตอนนี้คู่แข่งได้ผลกำไรและพื้นที่ในตลาดมากกว่า พวกคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร ทุกคนในห้องเงียบเมื่อได้ยินว่าที่ประธานบริษัทคนต่อไปเอ่ยอย่างนั้น เพราะพวกคุณย่ำอยู่กับที่ไงล่ะ จะ10 ปีก่อนหรือตอนนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ผ้าเอ่ยรูปแบบการส่งออกหรือรูปแบบการโปรโมทสินค้าของบริษัทเรา ที่อื่นเขาไปไหนตอนไหนกันแล้วพวกคุณรู้บ้างไหม ส่งออกผ้ารายใหญ่งั้นเหรอ อีกไม่นานคงเป็นบริษัทส่งออกผ้าตกยุค เพราะไม่คิดจะตามเทรนด์โลกให้ทันมากกว่า พรณรัตน์มองสามีไม่วางตา เมื่ออินทรชิตกำลังเอ่ยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อออกมา นั่นคือการดำเนินกิจกรรมและรูปแบบสินค้าของบริษัท ที่พรณรัตน์เคยเขียนเรื่องเสนอผ่านเลขาไปว่ามันล้าสมัยไปแล้ว และถ้าอินทรชิตรู้เรื่องนี้ นั่นหมายความว่า เขาอ่านเอกสารที่พรณรัตน์ให้ไป ผ้าลายเดิมๆรูปแบบเดิมๆมันจะไปตีตลาดที่ไหนได้ครับ ไอ้เรื่องผ้าเราดีเพราะทอมือใช้แรงงานคนมันเลยดูประณีตและดูมีเอกลักษณ์ เรื่องนี้ผมไม่ขอเถียงเพราะมันจริง แต่ความล้าสมัยของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลายผ้าหรือกิจกรรมที่ใช้เพื่อโปรโมทสินค้า ทุกอย่างมันเก่า และไม่มีความดึงดูดอะไรเลย ทั้งๆที่บริษัทเรามีงบในมือมากมาย ผู้ถือหุ้นก็รายใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ทำไมทุกคนถึงไม่คิดที่จะเอางบพวกนั้นมาพัฒนาล่ะครับ ทำไมมัวแต่มาดูรายงานซ้ำๆซากๆของทุกไตรมาสแล้วแก้ปัญหาวนไปมาอยู่ในโอ่งแบบเนี้ย จะผ่านไปกี่ปีก็ไม่เจริญหรอกครับ พรณรัตน์ถึงกับกลืนน้ำลายลงคอทั้งแปลกใจและตกใจที่อินทรชิตรับรู้เรื่องในบริษัทเป็นอย่างดี และดูเหมือนจะเจนในเรื่องธุรกิจของตัวเอง จนดูไม่ออกว่าเป็นคนที่ไม่อยากจับงานนี้มาก่อน ที่คุณว่ามาต้องการจะสื่ออะไรครับ กรรมการคนเดิมเอ่ยขึ้นเมื่อรับรู้แล้วว่าคำถามตนนั้นทำอะไรอินทรชิตไม่ได้ พวกคุณได้อ่านนโยบายที่ภรรยาผมเสนอบ้างไหมล่ะ พรณรัตน์ตกใจเมื่อจู่ๆสามีก็กล่าวถึงตนขึ้นมาดื้อๆ ผมขอสนับสนุนนโยบายของภรรยาที่น่าจะยื่นเรื่องผ่านเลขาให้พิจารณาไปแล้ว ผมเห็นมันมีอยู่ในหัวข้อวาระการประชุมก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้เข้าร่วม แล้วให้เลขาเข้าแทน นโยบายตามนั้นที่ผมอยากจะบอก พรณรัตน์ไม่อยากจะเชื่อหู เพราะมันโคตรจะเป็นไปไม่ได้ที่อินทรชิตจะมานั่งอ่านรายงานการประชุม หรือเอกสารอะไรก็ตามที่พรณรัตน์เอาให้ และพอสามีเอ่ยอ้างอิงมาถึงตน พรณรัตน์ก็พลันใจกระตุกวูบ ทำไมถึงไม่มองที่ความสนใจของคนสมัยนี้เป็นหลักแทนที่จะยึดอะไรเดิมๆมากเกินไป เราคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของสินค้าเราได้ เช่นลายผ้าบางลายหรือความประณีต แต่ทำไมเราถึงไม่ลองเพิ่มสิ่งที่น่าสนใจในยุคนี้เข้ามาใส่ด้วยล่ะ ดัดแปลงผ้าให้สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น หรือไม่ก็ไม่ใช่แค่ส่งออกผ้าให้ดีไซเนอร์หรืออุตสาหกรรมด้านเครื่องแต่งกายชื่อดังอย่างเดียว เราก็ทำเองเลยสิ จริงไหม พอดีกับงบที่มี เรื่องออกแบบเสื้อผ้าก็ให้ดีไซเนอร์ดีๆมาทำให้ก็ได้ เพิ่ม target group จากแค่ผู้ดีมีเงินถึงซื้อได้ให้ target กระจายไปถึงคนทั่วไปด้วย ดูซิว่าวัยรุ่นสมัยนี้ชอบอะไร ไม่สิ ใน 1-3 เดือนนี้เทรนด์โลกเป็นยังไงให้ดูตลอด ผู้คนต้องการซื้อเสื้อผ้าแบบไหน ต้องมองตามทัศนคติผู้คนสมัยนี้ด้วย อย่าให้แบรนด์เรากลายเป็นฟาสต์แฟชั่นเด็ดขาด คนสมัยนี้ค่อนข้าง sensitive เรื่องดูแลโลก ออกแบบเสื้อผ้าของพวกเราให้เข้าตาพวกเขา ด้วยลวดลายแบบใหม่ทันสมัยกว่าเดิม เรามีงบเราก็ทำค่อยๆปรับกันไป อะไรอีกนะที่ภรรยาผมเสนอนะ พร้อมที่คุณเสนอไปมีอะไรอีก บอกพวกเขาสิ มันคือแนวคิดของคุณนะ อินทรชิตทำหน้าครุ่นคิดสักพักก่อนหันไปถามภรรยาด้วยเพราะเนื้อหาที่มีในสมองของเขาหมดก๊อกแล้ว พรณรัตน์หันขวับไปหาสามีคอแทบเคล็ดเพราะจู่ๆอินทรชิตก็โยนบทพูดมาให้กันซะอย่างนั้น ว่าไงครับ ไม่ถามเปล่า อินทรชิตเอียงหน้ามองภรรยาพร้อมส่งยิ้มหวานให้ คนในห้องประชุมอาจจะมองว่ามันเป็นภาพของสามีภรรยาที่รักใคร่กันดี แต่ในสายตาพรณรัตน์นั้น ตอนที่สามีกำลังโยนขี้มาให้ตนอยู่ และรอยยิ้มนั้นก็เร่งเร้าให้พรณรัตน์รับหน้าที่เผชิญหน้ากับกรรมการใหญ่ในห้องแทนตนเดี๋ยวนี้ มันน่านัก ครับ นอกจากที่คุณไทยกล่าวมา ผมว่าการที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำสินค้ามันจะเป็นการพัฒนาศักยภาพให้กับแรงงานของเราด้วยนะครับ ยังไง หนึ่งในกรรมการเอ่ยถามขึ้น <coughs> เรามีดีไซเนอร์มาออกแบบสินค้าพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้แล้ว เราก็หาคนไปสอนแรงงานคนของเราที่ทอผ้าเป็นอยู่แล้วให้เย็บปักเป็นด้วยครับ ทำเสื้อผ้าได้ด้วยหรือไม่ก็เพิ่มแรงงานทอผ้า และโยกคนที่ทอผ้าเป็นแล้วมาอยู่ในส่วนของการผลิตเสื้อผ้าจากผ้าทอของเรา แล้วส่งออกครับ คล้ายกับว่าเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้พวกเขา รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นให้ด้วย และธุรกิจเราเองก็จะขยาย นอกจากจะส่งออกแค่ผ้าทอมือผ้าไหมสวยๆ เราก็จะมีเสื้อผ้าส่งออกจากผ้าของเราเอง แน่นอนว่าสินค้าต้องมีตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา และก็ตัวที่เป็นตามกระแสเพื่อขยายตลาดของธุรกิจครับ ผมว่ามันจะทำให้บริษัทเราอยู่รอดต่อไปได้นะครับ พรณรัตน์แอบถอนหายใจโล่งอกหลังพูดจบ สบมองสามีที่เลิกคิ้วมองตนอยู่แล้วส่งค้อนวงใหญ่ให้เบาๆ ก่อนหันกลับไปมองเหล่าผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัทเกือบ10คนที่โต๊ะประชุม อ๋อ แล้วก็เรื่องโปรโมทกับโฆษณาก็ให้ฝ่ายการตลาดเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาแล้วกัน ดูเทรนด์โลกดูภาพรวมของตลาดแล้วก็ target group มาดีๆด้วย แล้วผมกับพร้อมจะดูให้ว่าโอเคไหม กรรมการฝ่ายการตลาดพยักหน้างึกงักยังทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดว่าอินทรชิตจะมองภาพรวมเก่งขนาดนี้ทำเอาค้านอะไรไม่ได้เลย โอเค นี่คือทั้งหมดที่ผมและภรรยาอยากจะบอกพวกคุณ เป็นไงครับ มีใครจะค้านอะไรหรือเสนออะไรไหม แต่ถ้าจะค้านแล้วก็ขอให้เป็นอะไรที่มีสาระแล้วก็เป็นไปได้นะ เพราะผมว่าสิ่งที่ผมบอกไปมันดีที่สุดแล้วในการดำเนินธุรกิจของเราในตอนนี้ พรณรัตน์ทำตาโตเมื่อได้ยินอินทรชิตว่าจบ คำว่าดีที่สุดแล้วจากปากสามีมันหมายไปถึงนโยบายที่ตนเสนอ ซึ่งไม่ใช่อะไรที่ดีเด่มากนัก แต่พอได้ยินว่าดีที่สุดแล้วพลันในใจก็สั่นอย่างห้ามไม่อยู่ เฮ้ย ผมเห็นด้วยนะ แต่ถ้าจะให้ปรับในทันทีมันก็คงเป็นไปไม่ได้ กรรมการท่านหนึ่งในโต๊ะประชุมเอ่ยขึ้น ผมทราบนะ อินทรชิตตอบกลับทันควัน แน่นอนเรื่องนั้นมันก็จริง เขาถึงบอกก่อนหน้านี้ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไงล่ะ ยังไงเราก็ต้องไปทำความเข้าใจกับแรงงานคนของเราที่เป็นคนในชุมชนท้องถิ่น ชุมชนที่เราทำโครงการร่วมไว้เพื่อปลูกหม่อนเลี้ยงไหม บอกเขาว่านอกจากจะให้พวกเขาเลี้ยงและเก็บมาทอ ก็ต้องให้พวกเขามาเย็บปักถักร้อยทำเครื่องนุ่งห่มด้วย นั่นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เพราะศักยภาพคนมันไม่ได้จะทำอะไรสักอย่างเป็นในทันที เพราะงั้นอาจจะเกิดเรื่องได้ ไม่ต่างจากตอนที่เราสร้างโรงงานทอผ้าในชุมชนนั้นเลย กว่าจะได้สร้างก็ทะเลาะกันไปยกใหญ่ กรรมการท่านเดิมว่าก่อนหันไปส่ายหัวกับเรื่องที่พูดไปเพราะมันจัดการยากจริงๆ ครับ ผมรู้เรื่องนั้นดี ผมถึงได้บอกว่าเราต้องหาคนไปทำความเข้าใจและสอนพวกเขาก่อน พร้อมก็บอกไปแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาจะได้ตอบแทนคือความสามารถเพิ่มขึ้นและเงินเดือนที่มากขึ้น คล้ายกับได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะงั้นมันก็น่าสนใจที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเขา เท่าที่ว่ามาค่าตอบแทนมันก็สมน้ำสมเนื้อจริงไหม ว่าจบอินทรชิตก็หันมายิ้มให้ภรรยาน้อยๆทำให้พรณรัตน์ต้องยิ้มตอบอย่างช่วยไม่ได้ และน่าแปลกที่รอบนี้ เราสองกลับยิ้มให้กันได้อย่างไม่ฝืดเคืองในใจ นี่คงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่แต่งงาน ที่พรณรัตน์กับอินทรชิตยิ้มให้กันอย่างจริงใจ และเต็มใจ เย็นวันนั้นหลังเสร็จสิ้นการประชุม ไม่รู้ว่าเกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรอินทรชิตเอ่ยชวนพรณรัตน์ดินเนอร์นอกบ้าน และแน่นอนว่าพรณรัตน์ไม่มีอะไรต้องให้ปฏิเสธ คุณไทย คุณอ่านรายงานที่ผมให้ไปสินะครับ ภรรยาเปิดประเด็นถามสามี เรื่องที่ว่าสามารถเอ่ยตอบที่ประชุมได้อย่างฉาดฉานและไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งยังไม่เหมือนคนที่ไม่เคยแตะงานบริษัท ก็อ่านผ่านๆว่าไปอย่างนั้น จริงๆแล้วก็อ่านทำความเข้าใจไปเป็นวันๆเชียวละ ขนาดที่ว่าไปทำงานยังถืออ่านเสียจนคนอื่นเขานึกว่าท่องบทละคร ล่าสุดโดนสินสมุทรท้วงมาด้วยว่าเป็นแค่นายแบบต้องท่องจำบทด้วยเหรอ อย่าได้ให้พรณรัตน์รู้เชียว ขายขี้หน้าตายเลย อ๋อเหรอครับ พรณรัตน์ไม่ได้เอ่ยต่อ เมื่อไม่รู้ว่าจะถามอะไร คุณคิดว่าผมโง่เหรอ เมื่อเห็นว่าภรรยาไม่ได้ว่าอะไรต่อ อินทรชิตจึงเอ่ยถามกลับแทน เนื้อความอาจจะดูรุนแรง แต่เสียงที่เอ่ยออกมากลับขบขัน พรณรัตน์ผงกหัวขึ้นมาจากจานอาหารก่อนสบมองสามีพร้อมส่ายหัวให้เบาๆ แน่เหรอ ไม่ใช่ว่ากลัวผมใช้อารมณ์ในที่ประชุมจนเกิดเรื่องอะไรทำนองนั้นหรอกนะ รู้ได้ยังไงล่ะนั่น พรณรัตน์ได้ยินอย่างนั้นก็แอบรู้สึกผิดในใจ จะให้ทำอย่างไรได้ในเมื่อภาพลักษณ์ของอินทรชิตในสายตาตนทำให้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ เฮ้ย ผมอยู่กับบริษัทมาตั้งแต่จำความได้ แม่พาผมตามพ่อไปประชุมทุกครั้งก่อนที่ท่านจะเสีย เพราะงั้นการที่ผมจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของบริษัทมันก็ไม่แปลก พรณรัตน์พยักหน้ารับหลังได้ฟัง ไม่รู้จะเอ่ยตอบอะไร ในใจยังรู้สึกผิดที่มองสามีด้านลบไปนิด แค่นิดเดียวจริงๆนะ แต่ที่น่าแปลกใจอ่ะมันคุณต่างหากเล่า ผมเหรอครับ ก็ทำนโยบายออกมาได้ดี แต่ดันไม่อยากมีสิทธิ์มีเสียงในที่ประชุม อันที่จริงคุณจะพูดแทรกหรือพูดแทนผมทั้งหมดเลยยังได้นะ เพราะทั้งหมดที่ผมพูดไปมันก็เป็นเรื่องที่คุณทำเองทั้งนั้นแต่คุณดันเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย ถ้าผมไม่โยนให้คุณพูด คุณก็คงจะเงียบจนเลิกประชุมถูกไหม ก็ใช่ครับ ใช่ที่สุดเลยต่างหากพรณรัตน์ไม่อยากยุ่งเกี่ยวเลยสักนิด ฮะ นี่น่ะเหรอคนที่ขู่ว่าสามารถแย่งทุกอย่างไปจากผมได้ ดูย้อนแย้งดีนะ อินทรชิตยังคงเอ่ยขบขัน ในใจเขารู้ดีว่าภรรยาแต่งคนนี้ถ้าเป็นไปได้คงไม่อยากยุ่งกับงานบ้านเขาเลยด้วยซ้ำช่างเรื่องนั้นเถอะครับ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่ต้องทำเท่านั้นแหละ นั่นคือการทำให้คุณเข้าประชุมให้ได้ยังไงล่ะ ทุกอย่างล้วนมีเงื่อนไขของมัน คิดอย่างนั้นในใจจบ พรณรัตน์ก็ลอบผ่อนอารมณ์กับตัวเอง พ่อแม่คุณสั่งมาแบบนั้นละสิท่า พรณรัตน์ไม่ได้ตอบเพียงแต่ค่อนขอดในใจ ก็รู้ดีนี่นา จะถามทำไมล่ะตาคนนี้ นี่อย่ามองผมไม่สบอารมณ์แบบนั้นเลย วันนี้เรามาญาติดีกันสักวันเถอะ ผมเหนื่อยแล้ว อินทรชิตว่าอย่างนั้นพลางทานอาหารในจานตนต่อ พรณรัตน์ถอนหายใจทิ้ง เห็นด้วยกับที่ว่าให้ญาติดีกันสักวัน อ๋อ พรุ่งนี้คุณรัฐจะเข้ามาคุยเรื่อง partner นะครับ ส่วนคุณติดงานก็คงไม่ได้อยู่คุยด้วย แต่ตอนเย็นจะกลับมาทานมื้อเย็นด้วยกันกับผมกับคุณรัฐหรือเปล่าครับ พอดีว่าผมชวนเขาไว้นะ เดี๋ยวนะ นี่คุณชวนเพื่อนผมทานข้าวเย็นด้วยกันเลยเหรอพร้อม สิ้นคำบอกกล่าวของภรรยา อินทรชิตขมวดคิ้วมุ่นอย่างไม่ชอบใจ พลันแอบโมโหขึ้นมาเสียดื้อๆ รู้สึกประหลาดอยู่ในอก อะไรกัน ขนาดเขาพรณรัตน์ยังไม่เคยเอ่ยชวนทานข้าวด้วยเลยสักครั้ง แล้วไอ้รัฐมันเป็นใคร มันจะไม่เกินหน้าเกินตาไปหน่อยหรือไง ก็เขามาช่วงบ่ายไงคุณ อาจจะคุยถึงเย็นก็เลยชวนทานข้าวเย็นด้วยเลย ฮะ กะจะทานข้าวกับเพื่อนผม2 ต่อ 2งั้นเหรอ อยากจะรู้จริงๆว่าไปคุยกันอีท่าไหนถึงได้ดูสนิทกันขนาดนั้นน่ะ คุณนี่จริงๆเลยนะ พรณรัตน์ทำหน้าเหลือจะเชื่อใส่สามี เมื่อได้ยินประโยคที่ทำเอาอยากกุมขมับ แล้วนวดคลายความอยากจะบ้าตายออกจากหัวสักหน่อย โอ้ย ถ้าผมอยากทานกับเขา2 ต่อ 2จะมาชวนคุณทำไมเล่า แล้วก็คงไม่อยู่ทานที่บ้านหรอกนะ อะไรของคุณเนี่ย อินทรชิตสะอึกหลังได้ยินแบบนั้น นั่นนะสิ เขาเป็นอะไร จู่ๆก็หัวเสียโดยไม่ทันคิดซะอย่างนั้น ช่างผมเถอะนะ รีบทานจะได้รีบกลับ เร็วสิคุณ พรณรัตน์กรอกตากับลมกับแล้งไปหนึ่งทีเมื่อสามีเปลี่ยนเรื่องฉับพลันประหนึ่งว่าเมื่อครู่เจ้าตัวไม่ได้พูดอะไรไร้สาระ มองอะไรเล่า ดูเข้าสิ ยังมีหน้ามาทำเสียงไม่สบอารมณ์ใส่ เด็ก3 ขวบแท้ๆเลย ผมแค่จะบอกว่าผมอยากสั่งกลับบ้านไปฝากป้านุชกับคนอื่นๆที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้ในตู้เย็นเหมือนจะไม่ได้ซื้ออะไรตุนไว้เลยนะ อ๋อ ตามใจคุณสิ จะสั่งอะไรก็สั่งไปสิจะจ้องผมทำไมเล่า ก็คุณเป็นคนจ่ายนี่นะ ผมก็ต้องถามสิ จะให้ผมสั่งมั่วซั่วได้ยังไงเงินคุณนะครับ บอกว่าหารกันก็ไม่ยอม เฮ้ย เมื่อได้ยินอย่างนั้นอินทรชิตก็นิ่งเงียบไป คุณมองอะไรครับ เปล่า สั่งเถอะ อ๋อ โอเค งั้นป้านุชทานเนื้อไม่ได้นะ สั่งอะไรที่ไม่ใช่เนื้อจะดีกว่า อืม ครับ พรณรัตน์ลอบจุดยิ้มเล็กๆเมื่อได้ยินอย่างนั้น ก่อนจะเรียกพนักงานมาเพื่อสั่งอาหาร วันนี้นอกจากจะมียิ้มแรกที่ดูจริงใจให้กันแล้ว ก็คงจะเป็นวันแรกที่ทั้งสองคนดูเป็นมิตรต่อกันมากที่สุดเท่าที่แต่งงานกันมา ในอนาคตเองก็คง พอจะไปกันรอดอยู่ละมั้งนะ นี่คงเป็นอีกคืนที่อินทรชิตนอนไม่หลับเพราะกลิ่นเยสุนกวนใจ เอาเข้าจริงเขาควรจะให้พรณรัตน์เลิกนอนในห้องเล็กแล้วมานอนด้วยกันเลยหรือเปล่านะ เขาถึงจะเลิกว้าวุ่นในใจเพราะกลิ่นของเจ้าตัว เฮ้ย น่ารำคาญจริงๆ หมายถึงรำคาญตัวเองน่ะนะ เอ้ย โทรมาทำเตี่ยอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย อินทรชิตกรอกเสียงอารมณ์เสียส่งไปให้ปลายสาย เพื่อนตัวดีที่โทรหาไม่รู้จักเวล่ำเวลา
นี่เล่นเตี่ยกูเลยเหรอ มึงจะโมโหอะไรขนาดนั้น กูก็แค่โทรมาหาเอง
อินทรชิตเหลือบตามองนาฬิกาอย่างเหนื่อยหน่าย เมื่อรัชตะดูจะโทรมาด้วยเรื่องไร้สาระ ในเวลาที่ไม่ควร สรุปไม่มีธุระอะไรใช่ไหม กูจะได้วาง
มี เรื่องคุณพร้อมเลยนะเว้ย
คนที่ง่วงงุนแต่ดันข่มตาไม่หลับ พลิกไปพลิกมาถึงกับตาสว่างหลังได้ยินชื่อภรรยา ไม่รู้ว่าอะไรหรอกนะ แต่ขออยากรู้ไว้ก่อนแล้วกัน ว่าแต่เรื่องภรรยาเขางั้นเหรอ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ ทำไมรัชตะถึงโทรมาดึกดื่นป่านนี้ มันทำไมงั้นเหรอ มีอะไร ตอบเสียงเหนื่อยๆกลับไป พอให้ปลายสายรู้ว่าตนก็รู้สึกสนอกสนใจประเด็นเนื้อหาหลังจากนี้อยู่เหมือนกัน
แม้ทำมาเป็น อยากรู้ก็บอกอยากรู้สิวะ
ไอ้รัฐ
เออ กูบอกดีๆก็ได้ ที่กูโทรมาไม่ใช่อะไรหรอก แต่พอดีกูไปเจอเรื่องน่าสนใจของคุณพร้อมเข้านะสิ
อะไรล่ะ อินทรชิตขานรับทันควัน ปิดอารมณ์ตัวเองไม่มิดแล้วในตอนนี้ว่าอยากรู้แค่ไหน
ฮะ ไอคนปากแข็งเอ้ย คืออย่างนี้กูลองไปสืบๆเรื่องของคุณพร้อมดู กูว่าเขาคุ้นๆ แล้วดันไปเจอข่าววงในเข้านะสิ
นี่มึงสืบเรื่องของเขาเหรอ อินทรชิตน้ำเสียงหนักขึ้นทันทีหลังได้ยินเพื่อนว่าจบ ขนาดเขายังไม่นึกอยากรู้ชีวิตของภรรยาตัวเองเลย แล้วเพื่อนเขามีสิทธิ์อะไรกัน
เออใจเย็นๆนะเพื่อนรัก คือกูสงสัยอ่ะ กูรู้ว่ามันผิดนะ แต่เขาดูลึกลับแปลกๆนี่หว่า มึงก็เพิ่งรู้จักเขาวันแต่งงานไม่ใช่เหรอ แล้วมึงก็รู้จักพ่อแม่เขาแค่ว่าเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยของบริษัทมึง มึงไม่อยากรู้เหรอว่าคุณพร้อมก็เป็นใครทำอะไรมาก่อน
ไม่ค่อย ว่าไปนั่น ตอนแรกก็ไม่นึกสนใจหรอก แต่มาช่วงหลังๆก็ชักอยากจะรู้เหมือนกัน เพราะภรรยาแต่งเขาดูจะเก่งรอบด้านเสียเหลือเกิน
ไม่ค่อย เท่ากับอยากรู้ปะ <laughs> เอานะ รู้ไว้หน่อยเผื่อมีประโยชน์
ก็รีบว่ามาสิวะ
นั่นแน่ <laughs>
ไอ้ลัด
เออ กูจะบอกแล้วนี่ไง มึงรู้จักสำนักพิมพ์เรียลลิสติกปะ
มันทำไม เหมือนจะคุ้นหูอยู่บ้างแต่ไม่รู้จักแฮะ
ก็คุณพร้อมเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะสิ
ทำงานที่สำนักพิมพ์ ตำแหน่งอะไรกัน บรรณาธิการอย่างนั้นเหรอ
ข่าววงในที่กูจะบอกมึงก็คือ พ่อแม่เขาถือหุ้นอยู่ที่นั่นเยอะที่สุดนะสิ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกิน 60% แล้วก็มีเรื่องพินัยกรรมจากปู่มึงกับปู่ของทางนั้นถูกไหม ว่าต้องแต่งงานกันถึงจะได้มรดก
ใช่ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงล่ะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอยากได้เงินไม่ใช่หรือไงถึงได้จับพวกเขาคลุมถุงชน
จริงๆ แล้วคุณพร้อมเขาไม่ยอมแต่งนะ รั้นมากด้วยแบบที่ว่าจะหนีไปเลยด้วยซ้ำ แต่พ่อกับแม่เขาเอาเรื่องสำนักพิมพ์มาขู่อะสิ
ขู่ว่า แล้วทำไมต้องเอาสำนักพิมพ์มาขู่ด้วยล่ะ มันไม่ตลกไปหน่อยหรือไง
มึงฟังกูก่อนไทย พ่อแม่เขาขู่ว่าจะเทคโอเวอร์สำนักพิมพ์นั่นที่เขาทำงานไปเป็นอย่างอื่นนะสิ ถ้าคุณพร้อมไม่ยอมมาแต่งงาน
อินทรชิตสะอึกเมื่อได้ยินอย่างนั้น ความรู้สึกประหลาดแทรกเข้ามาในใจ คล้ายกับว่าจู่ๆก็รับรู้ความรู้สึกของพรรัตน์เรื่องงานของภรรยาเขา
เงื่อนไขก็คือคุณพร้อมต้องเลิกทำงานที่นั่นเพื่อมาแต่งงานกับมึงเท่านั้น สำนักพิมพ์ที่เขาทำงานมาถึงจะอยู่รอดต่อไปได้ และพ่อแม่เขาก็จะไม่ไปแตะต้องมันเลย คุณพร้อมก็เลยยอมวางมือจากตรงนั้นมาแต่งงานกับมึง เขารักงานของเขามากพอๆกับมึงเลยไทย แต่เขาดันไม่ได้ทำมัน กูโคตรสงสารเลยพอรู้เรื่องเนี้ย
อ๋อ และยิ่งได้ยินอย่างนั้น อินทรชิตยิ่งพูดไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรดี แล้วเขาทำงานอะไร ผู้บริหารเหรอ หรือบรรณาธิการ
เขาเป็นนักเขียนเว้ย
นักเขียนเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ สำนักพิมพ์นั้นเขาผลิตนิยายอะไรทำนองนั้นเว้ย
แล้วพร้อมก็เป็นนักเขียนนิยายของสำนักพิมพ์นั้นน่ะเหรอ
ใช่ เขาเป็นนักเขียนแนว erotic romance
ฮะ อินทรชิตกระพริบตาปริบๆเมื่อได้ยินตำแหน่งงานของภรรยา นึกไปถึงหน้าพรณรัตน์กับสิ่งที่เพื่อนเอ่ยบอกเมื่อครู่
เออ เขาเป็นนักเขียนแนว erotic romance นามปากกาพรพร้อม แฟนคลับเยอะด้วยนะ ไม่เชื่อมึงไปหาอ่านดูดิ
พรพร้อม นักเขียนนิยายแนว erotic romance คนอย่างพรณรัตน์เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว อินทรชิตนึกภาพไม่ออกสักนิดเดียว